ส่วนที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรมีหนุ่มวัย 18 ขับรถเก๋งมาจอดหลังโรงพยาบาลเพื่อจะมาแวะ รับผลตรวจร่างกายและจะนำผลตรวจไปรายงานตัวที่มหาวิทยาลัยแต่จู่ๆครับรถของเขาก็ไหลลงไปในแม่น้ำปิงนะฮะเดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์หน่อยครับ
โอ้ยรถลอยไหลตกน้ำ
แม่ด่าผมตายเลย
เร็ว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 
ไม่เอากระลอนน้ำมาด้วยเอากระลอนลอยลอยเงี้ย
ไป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 รัดประตูไว้ก่อนเนาะ รัดตรงประตูไว้ก่อน ไหวเป็นเปล่า ไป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  โอเค รัดไว้รัดไว้รัดยังมัดดีๆดึงแล้ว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 มาเลย มาหนูมาหนูมาเลยมานี่เลย
แล้วมันทำไงมันลงอ่ะ
มันไหลลงไหมครับ
โอ้
ผมใส่เบรกมือไว้นะ
เหรอ
เนี่ยคุณผู้ชมฮะจมน้ำอยู่เนี่ยเป็นรถแวนมิตซูบิชิเอ็กซ์เพรนเดอร์สีขาวตกลงไปในแม่น้ำปิงหลังโรงพยาบาลกำแพงเพชรนะฮะ ทางเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยและชุดประดาน้ำนะครับก็
ไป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 
ลงไป
รัดประตูไว้ก่อนเนาะ
ในน้ำเพื่อที่จะลากรถเนี่ย
รัดตรงประตูไว้ก่อน
ขึ้นมาจากน้ำนะครับ
ไหวเป็นเปล่า
ขณะที่คนขับรถครับ เขาบอกว่าเนี่ย รอดปลอดภัยนะฮะ หลังจากที่ทางกู้ภัยนำรถขึ้นมาจากน้ำนะครับจังหวะที่กำลังช่วยกันกู้รถอยู่นั้นในมาดผู้ขับขี่ฮะ ได้กลับมาจากสถานีตำรวจและสถาบันการศึกษามายังจุดเกิดเหตุเมื่อพบกับผู้เป็นแม่และพี่ชายถึงกับร้องไห้ขอโทษที่เผลอทำรถไหลลงน้ำจากนั้นทั้งสามได้โผกอดกันโดยแม่กับพี่ชายก็ปลอบใจนะฮะบอกว่าไม่เป็นไรคนรอดก็ดีแล้วนะครับ ในมาดนะเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองมารายงานตัวเป็นนักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร
ผมจอดครับผมเข้าเกียร์ไว้เขาไม่ได้เข้าเกียร์
โดยก่อนจะไปรายงานตัวที่มหาวิทยาลัยก็จะต้องไปแวะรับผลตรวจร่างกายเพื่อประกอบการรายงานตัว
D นะครับเข้าเกียร์ N แล้วก็ดึงเบรกมือสุดขึ้น แล้วก็ลงมาดูลาดราวครับว่าจะจอดตรงนี้ได้ไหม
ในขณะที่ขับรถมาจอดอยู่ที่ริมแม่น้ำวังแม่น้ำปิงหลังโรงพยาบาลก็ได้มีการปลดเกียร์
จะลงเราว่าไปดูลาดราวเอาหินลาดอะไรรองไว้ แต่รถอยู่ดีรถมันก็ไหลผม แล้วผมก็รีบวิ่งขึ้นจะไปดึงเบรกมือแต่มันต้องเหยียบเกียร์ก่อนมันดึงเอ๊ะ
ก็คือหมายถึงว่าเข้าเกียร์ N อยู่เกียร์ว่างนะ แล้วก็ดึงเบรกมือขึ้นสุด
เขาเรียกว่าอะไรเห็นมันหน่วงขึ้น
ก่อนจะเปิดประตูดูให้แน่ใจว่าจอดสนิทหรือเปล่าแต่ปรากฏว่ารถเกิดไหลซึ่งพยายามจะหยุดรถแล้วแต่แรงไม่พอ
แล้วมันแบบว่ามันต้องเหยียบเกียร์ก่อนมันบิดไม่ได้มันไม่ทัน ผมจอดครับผมเข้าเกียร์ไว้เขาไม่ได้เข้าเกียร์ D นะครับเข้าเกียร์ N แล้วก็ดึงเบรกมือสุดขึ้น
ทำให้ตัวเนี่ย ถลายไปตามรถ
แล้วก็ลงมาดูลาดราวครับว่าจะจอดตรงนี้ได้ไหม
ตัวเองก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยส่วนรถนั้นไหลลงไปในแม่น้ำเลยนะแล้วก็ลอยตามน้ำไป
จะลงเราว่าไปดูลาดราวเอาหินลาดอะไรรองไว้ครับ
เนี่ยนะจนกระทั่งมีพลเมืองดีเนี่ยเอาเชือกมาให้นะครับ
แต่รถอยู่ดีรถมันก็ไหลผมแล้วผมก็รีบวิ่งขึ้นจะไปดึงเบรกมือแต่มันต้องเหยียบเกียร์ก่อนมันดึงเอ๊ะเขาเรียกว่าอะไรเห็นให้มันหน่วงขึ้น
เขาจึงรีบลงไปในแม่น้ำแล้วก็เอาเชือกเนี่ยไปมัดกับรถ
แล้วมันแบบว่ามันต้องเหยียบเกียร์ก่อนมันบิดไม่ได้
แล้วก็มัดกับต้นไม้มาแล้วก็แจ้งกู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
มันไม่ทัน ผมจอดครับผมเข้าเกียร์ไว้ เขาไม่ได้เข้าเกียร์ D นะครับ เข้าเกียร์ N ผมจอดครับ ผมเข้าเกียร์ไว้ เขาไม่ได้เข้าเกียร์ D นะครับ เข้าเกียร์ N แล้วก็ดึงเบรกมือสุดขึ้น แล้วก็ลงมาดูลาดราวครับ ว่าจะจอดตรงนี้ได้ไหม จะลงเราว่าไปดูลาดราวเอาหินลาดอะไรรองไว้ครับ แต่รถอยู่ดีรถมันก็ไหลผมพยายามแล้วผมก็รีบวิ่งขึ้นจะไปดึงเบรกมือแต่มันต้องเหยียบเกียร์ก่อนเลยมันดึงเปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยนเกียร์ให้มันหน่วงขึ้น แต่มันแบบว่ามันต้องเหยียบเกียร์ก่อนมันเหยียบไม่ได้ครับมันไม่ทันผม
นี่หลังเกิดเรื่องเนี่ยเขาต้องไป ลงบันทึกประจำวันที่สภ.เมืองกำแพงเพชรเป็นหลักฐานในการเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้นะฮะ แล้วก็ไปรายงานตัวที่สถาบันการศึกษา คือไม่ให้เสียสิทธิ์ในการเรียนอ่ะวันนี้เขานัดรายงานตัวก็ต้องรีบไปรายงานตัวก่อน ส่วนรถนะฮะก็เนี่ยให้ทางกู้ภัยเนี่ยเขาช่วยเหลือเดี๋ยวนำรถขึ้นมาจากน้ำทาง อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปรียนุช พรหมภาสิทธิ์บอกว่าหลังจากทราบข่าวก็ได้ประสานไปยังคณะพยาบาลศาสตร์ให้ทราบเรื่องและขยายเวลาในการยื่นเอกสารในการรายงานตัวเป็นกรณีพิเศษ ขยายให้อีก1สัปดาห์เพราะเป็นเหตุสุดวิสัย ก็เลยเนี่ยเข้าใจว่าที่มารายงานตัวไม่ทันก็ ไม่เป็นไรเพราะว่าเนี่ยมีปัญหาเรื่องรถไหลตกน้ำอยู่นี่นะฮะจะได้ไม่ตัดสิทธิ์โอกาสทางการศึกษาของเด็กนะครับ นี่นะครับ